น้ำสตรอเบอรี่เลมอนอัญชันกับเครื่องทำน้ำแข็ง HUP 100 วัตถุดิบ ไซรัปสตรอเบอรี่ น้ำผึ้งเลมอน น้ำอัญชัน น้ำผึ้ง น้ำอุ่น เกลือป่น โซดา น้ำแข็งหัวกระสุนจากเครื่อง HUP 100 วิธีทำ น้ำไซรัปสตรอเบอรี่ น้ำแข็งก้อน น้ำเลมอนผสมน้ำผึ้ง เกลือป่น โรสแมรี่ โซดา น้ำอัญชัน และแต่งความสวยงามด้วยชิ้นเลมอน น้ำสตรอเบอรี่เลมอน